สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ คลิปนี้จะมาตามหาจี้เครื่องราง Jetpack โล่นะครับผม ความสามารถของจี้ Jetpack โล่นะครับ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบ เปอร์ชาร์จสร้างโคมป้องกันนะครับ ชาร์จสร้างคล้ายๆกับโดนสร้างโล่นะ ส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส แปดสิบ เปอร์จะไปที่ไหนก็ได้นะครับ ความสามารถนี้ก็คล้ายๆกับเจ็ตอันเดิมเลย เพียงแต่ว่าเขาเอา ตัดน้ำตัดไฟ ไอ้สร้าง landmark ออกนะครับ เท่ากับเหลือแค่สร้างโล่กับตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแล้วไปที่ไหนก็ได้นะครับ สำหรับจี้ใหม่นี้นะ มาวิธีการตามหานะครับ ก็ตามหา เชื้อเพลิง Jetpack A สาม ชิ้น ชิ้นส่วน Jetpack โล่นะครับ A นะครับ สาม ชิ้น แล้วก็ เครื่องสร้างโล่ A บวกนะครับ สอง ชิ้นก็จะแลก แสงอัญเชิญ Jetpack โล่ S ได้นะครับ สะสมครบ ห้า ชิ้นนะครับ บวกนะครับ บวก เครื่องสร้างโล่ A บวกอีกหนึ่งชิ้น ก็จะสามารถแลก Jetpack โล่ได้นะครับ เท่ากับเราต้องหาเนี่ย A บวกเนี่ย สิบสาม ชิ้นนะ ป่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย ผมก็เปิดของดองไว้ละ ได้ได้นั่นแหละมา สาม ชิ้นนะครับ เอ้า อ๋อ ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วน หมดแล้ว อันนี้ที่ผมเปิดเมื่อกี้ได้จากการไอ้อัพลูกเต๋าเต็มนะครับ แต่เราจะไปสุ่มนะ เอ่อ ที่เครื่องราง เปิดคะแนนลัคกี้ไว้ก่อน ปั๊บ เรามีเพชรอยู่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ เศษมานะ มา จัดไป จีนี้นะครับ มีก็ดีนะ จีนี้ น่าจะได้ใช้บ่อยนะครับ ที่เกาเนี่ย skill ชาร์จสร้างโล่มันเนี่ย เก้าสิบ เปอร์เลยนะ แต่เข้าไทยเนี่ย เหลือแค่ เจ็ดสิบ เปอร์นะครับ เหมือนจะได้ A บวกมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ อ่า น่าจะประมาณอีก สิบสอง ชิ้น A บวกนี่น่าจะเหลืออีก สิบสอง ชิ้น โอ้โห อ่า ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน มาชวนในตอนนี้ ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วน A บวกลูก โอ้โห อยากให้ A บวกครบก่อนอ่ะ เออ เออ ชิ้นส่วน A อืม ชิ้นส่วน A มาสองเลย อะไรล่ะเนี่ย มา ไม่มา อืม มาไหมไม่มานะครับ ไม่มา เอ้ย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะ เจ็ดร้อยเพชรนะครับ แป๊บเดียว <laughs> เจ็ดร้อยเพชร ได้ A บวกมาชิ้นหนึ่งนะครับ เท่ากับเหลืออีก สิบสอง ชิ้นเลยนะ ชิ้นส่วน A นะครับ ชิ้นส่วน A อืม อืม ไม่ออกเลย <laughs> A บวกเนี่ย จะหมดเท่าไหร่เนาะอุ้ย ไม่มานะครับ ให้แสงขึ้นมา อุ้ย แสงขึ้นมาเยอะเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ แสงมาตั้งเยอะ แม่ แสงมาตั้งเยอะ A บวกไม่มาเลยจ้า เฮ้ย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  อย่างเงียบสิลูก A บวกอ่ะ โอ้โห A บวก A บวกออกยากนะครับ อีเวนต์นี้ โอ้โห หายวับ พันหนึ่ง โอ้ พันหนึ่งได้ A บวกชิ้นหนึ่ง เฮ้ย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  อืม วัตถุดิบ A เนี่ย ออกดีอยู่นะ แต่ไอเชื้อเพลิงเนี่ยออกยากนะครับ มา อืม ไม่ออกเลยวะ มาเถอะลูกเอ้ย เออ ชิ้นที่สองมาแล้ว พันหนึ่งได้มาสองชิ้นนะครับ ขาดอีก สิบเอ็ดชิ้น มา อืม เชื้อเพลิงก็ยังออกยากเลยเนี่ย เต็มนะครับ เต็ม เออ สามเลย สามแล้ว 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 มาอีก อืม ไม่มา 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 มาลูก โอ้ ไม่มาอีก โอ้โห ไหลมันน้ำเลยเว้ยเรา โอ้โห ชิ้นส่วน A ออกง่ายอยู่นะ โอ้โห สลับกันมาเลย แต่ A บวกออกยากครับ อีเวนต์นี้ A บวกออกยาก หรือว่าเป็นบางไอดีวะเนี่ย เดี๋ยวเปิดกันในลัคกี้ก่อน ไปแลกกันไหม เดี๋ยวเปิดกันในลัคกี้เสร็จไปแลกกันดีกว่า A บวกลูก โอ้ย คะแนนลัคกี้นี่มาให้หน่อยเถอะ A บวกอ่ะ อุ้ย แสงมา ได้ลุ้นแล้วนะ มา ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ได้บวกมา เอ้า ได้บวกมาสามชิ้นแล้วเหรอ น่าจะใช่แหละ <laughs> เราจะตกใจเลยวะเนี่ย อ่ะ ฟับ ก็ขาดอีก สิบชิ้นนะ A บวกเนี่ย อืม สิบชิ้นเลย ไป ต่อ หรือว่าจะซื้อ ซื้อตรงนี้ดีเปล่า ร้านค้าลึกลับเนี่ย ยี่สิบเก้าบาทอะ น่าจะได้อันนึงอะ ถ้าซื้อตรงนั้นอะ มา A นะครับ A A บวกลูก ไม่มา เงียบกริบ เฮ้ย เต็ม มันเต็มนะครับ มันเต็ม เดี๋ยวขอไปขายก่อน ต่อนะครับ ต่อ โอ้โห จี้นี้นะครับ จี้นี้ น่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยแหละ ใครที่มีเพชรนะครับ ทำไว้เลย แต่ถ้าไม่มีเพชรก็รอเลยหลังครับ อืม โอ้โห เงียบ โอ้ย เฮ้ย มันเงียบเงียบวะเนี่ย ผ่านไป สองพัน นะ สองพัน กว่าละ โอ้โห ออกโคตรยากเลยว่ะ A บวกเนี่ย อืม ไม่ออก หนีไป หนีไป ไอ้ ภาษาต่างประเทศดีกว่ามั้ง มาลูก โอ้ย ไม่ออกเลยอะ เอมา โอ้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 ย เออคะแนนลัคกี้เต็มนะครับ เปิดคะแนนลัคกี้ก่อน โอ้คะแนนลัคกี้ก็เงียบกริบเลยนะ อืม ไม่โผล่มาให้เห็นเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้บวกนี่ออกอย่างยากนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ผมก็ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดมาแล้ว มา ไปต่อนะครับ ไปต่อ ต้องการ A บวกนะครับ A บวก อื อีบวก เฮ้ย ภาษาไหนก็อย่างเงียบสิลูกเอ้ย อืม เอ้ย มาละ มาไหมเออ มาเลย มาเลย ภาษาอินโดมาเลยอ๋อเต็มนะครับ เต็ม ตอนนี้ก็ มาวะเนี่ย ไม่มานะครับ ไม่มา มาไหมเออ มันต้องอย่างงี้ดิ โอ้โห มาสองนะ มาอย่างไวเลยอะ <laughs> เป็นภาษา โอ้ย อย่างเงียบนะลูก อย่างเงียบนะ อืม มาไหมไม่มา ไม่มา โอ้โห ชื่อขึ้นไวอยู่นะ อืม หมายโดนี่ชื่อขึ้นไวอยู่นะ เอ้ย แล้วก็หายไป โอ้โห อ้าว ชื่อหาย <laughs> ชื่อไม่ขึ้น เอ้ย อะไรวะเนี่ย อย่าหายสิลูก มา อืม มาลูก โอ้โห ชื่อก็ดีเลยเหมือนกันนะ เซิร์ฟอินโดเนี่ย เอ้ย ภาษาอินโดเนี่ย เอ้ย เดี๋ยว เปิดเพลงลักกี้ก่อน ตอนนี้โดนไปประมาณ สี่พัน นะครับ น่าจะเกือบ สี่พัน ละ ถ้าเราหมดเศษ หกร้อย นี่ก็น่าจะ สี่พันสองร้อย เนาะ โอ้โห ในลัคกี้ A บวกไม่ออกเลยนะ น่าจะเจ็บอ่ะ อีเวนต์นี้เราเนี่ย <laughs> โดนไป หลายพันอยู่อ่ะ A นะครับ A อยากได้ A บวกนะเฮ้ย เดี๋ยวเราไปรับก่อนดีกว่า ฟับ มา ฟับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย ขาดอีกห้าชิ้นนะครับ ไม่สิหกชิ้นนะครับ ขาดอีกหกชิ้น A บวกเนี่ยขาดอีกหกชิ้น เดี๋ยว เหมือนผมจะซื้อ ยี่สิบเก้า บาทมานะ เออ เดี๋ยวมันลุ้นตรงนี้ เผื่อมัน เผื่อมันได้มาห้าอันน่ะ เออ มา เปิดออกมาห้าอันเลยได้ไหมลูก อืม อันเดียว โอ้โห ปั๊บ เดี๋ยวไปรับ รับนะครับ รับ ฟับ อ่ะ ตอนนี้ก็ขาดนะครับ A บวกตรงนี้ สี่ชิ้น แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นเท่ากับขาดอีกประมาณ ห้าชิ้นนะครับ ขาด A บวก ห้าชิ้น โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง อีเวนต์นี้ ไป ต่อ อืมขาด A บวกห้าชิ้นนะครับ ส่วน A นี่น่าจะครบนะ ถ้ <laughs> าถ้า A บวกครบ A ก็น่าจะครบอ่ะ อืม A เริ่มทยอยมาแล้ว มาลูก โอ้โห ออกยากเลยขนาดนั้น มาแล้วมั้ง เออ เหลือสี่แล้วเว้ย เหลือสี่แล้วเว้ย อืม อืม ไม่ออก ไม่ออก เตรียมเฮแล้วเมื่อกี้ <laughs> มาลูก โอ้ย เอมาครับ เอมา เฮ้ย แสงมาแต่ชื่อไม่ขึ้นครับ ชื่อไม่ขึ้น อืม ไหลเป็นน้ำเลยเพชรเรา โอ้โห กลิป มาลูก โอ้โห ไม่มาอีก โอ้โห เอ้ย เอบวก เอบวก โอ้โห เอบวกไม่ออกเลยวะ มา ไม่มาอีก มาลูก โอ้ย อืม เหมือนจะขาดอีกสี่ชิ้นใช่ไหมเมื่อกี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้คะแนนลัคกี้นะ ไอเอบวกไม่ออกเลย เอบวกลูกเอบวก โอ้ยบวกไม่ออกเลย เฮ้ย ไปไปไป ต่อ มาเถอะลูก โอ้โห แสงขึ้นแต่ว่าไม่มานะครับ โอ้โห เงียบกริบ อะไรเนี่ย ยังเงียบเลยลูกเอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรออกเลย มาเถอะ อืม มันหายไปเลยอ่ะ อยู่ดีมันก็หายไปเลย โอ้โห มา โอ้ย กลับบ้านเราดีกว่ามั้ง สามร้อย ถ้าไม่มากลับบ้านแล้วแหละ โอ้โห อืม เอ เอ น่าจะครบหมดแล้วมั้ง ต้องมาแล้วมั้ง มาแล้ว โอ้ย ไม่มา โอ้โห เอ มาเถอะลูกเอ้ย โอ้ไม่มาครับ ไม่มา โอ้โห <laughs> บทมันจะไม่ออก มันก็ไม่ออกเหมือนกันนะ เฮ้ย ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาละ ต้องมาละ สักอันหนึ่ง โอ้โห เลวเอ้ย เอมานะครับ อืม ไม่ออกเลยนะ อยู่ดีมันก็หายไปเลยอ่ะ ตอนออกสตาร์ทนี่ ตอนออกสตาร์ทที่ตอนเรามาภาษาอินโดแรกเนี่ยออกโคตรดีนะหลังหลังจากนั้นหายไปเลย ขาดไอ้บวกอีกสี่ชิ้นนะครับไป กลับบ้านเราดีกว่า มา กลับมาที่ภาษาบ้านเราแล้วไป เอบวกนะครับอีกสี่ชิ้นเท่านั้น โอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบเลย มาลูกโอ้เอ เอมาเยอะแยะไปหมดเลย มาลูกโอ้ย โอ้เอบวกออกโคตรยากนะครับ บอกเลยเอบวกออกโคตรยาก โอ้ยต้องมาแล้วมั้งขนาดนี้ละ เอออืมเหลือสามแล้วเหลือสามแล้ว สามแล้วเหลือสามแล้ว สามแล้วมาลูก เดี๋ยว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  กด <laughs> ไปกดนี่เลยไปกดรับก่อนปั๊บ เออ สี่ละสี่ละ เท่ากับขาด A บวกสามอันนะครับ อดทนไว้ลูกอดทนไว้ เดี๋ยวไปขายด้วย ไปขายไปขาย ขายไปแล้วนะ ไปต่อเดี๋ยวเปิดในลักกี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อ เคยบ้างไหม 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 เคยมาให้บ้างไหมเนี่ย ไอ้บวกเนี่ย โอ้มันตอนนี้จะโดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยหกพันแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้จะโดนหกพันแล้วอีกนิดนึง มาลูกโอ้โหไม่มาอีกสามอันเอง โอ้โห มันเอาไปรวมได้ไหมเนี่ยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มาลูกโอ้โหอีกสามอัน โอ้ยสุดยอดอะออกโคตรยากเลยไอ้บวกเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนจะค้างๆ โอ้โห A ออกโคตรดีนะครับ A ออกโคตรดีเลยแต่ว่า A บวกเนี่ยออกยากนะครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันหายไปไหนไอ้บวก โอ้โห ไม่ออกเลยอะอัปเดต ไปอัปเดตกันเผื่อมันจะดูดีขึ้น ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น นะ ผมออกเกมก่อนดีกว่าวะ ไปสุ่มต่อ เปิดกันลัคกี้ก่อนนะ โอ้โดนไปเยอะเลยเราอีเวนต์นี้ น่าจะ เจ็ดพัน ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ ขาดยังขาดไอ้ เอบวกนะครับ อีกสามอันหรือเปล่า มันอัปเดต มันอัปเดตเพิ่มขึ้น ก็หวังว่า ก็หวังว่า <laughs> มันจะออกง่ายขึ้นนะ มา มาเถอะลูกเอ้ย ขอละ อีกสามอันจะหมื่นแล้วนะ โอ้โห ยังเงียบเหมือนเดิม โอ้เอ เอไม่เอาแล้ว อยากได้ เอ บวกอะ โอ้โห เอ บวกนี่เงียบกิ๊บ โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย มาเถอะ โอ้ย นอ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  มาให้เราเถอะ เอบวกอะเฮ้ย มา ไม่มาอีก แสงแทบจะไม่อยากจะโผล่เลยแสงเนี่ย มาเถอะ เออ เหลืออะไรวะเนี่ย เหลือสองอันแล้วปะ เออ อีกอันนึง อีกอันนึง ใช่ไหมวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันไหม เอ้า น่าจะครบแล้วล่ะ เออ เฮ้ย อัพ อัพแพทใหม่นะครับ อัพแพทเพิ่มเนี่ย เหมือนจะออกง่ายเลยนะ เออ รับนะครับ รับ โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย แลกได้แล้ว ครบแล้วนะครับ ครบแล้ว รับ ฟับ มา ตัวซุมจี้สุดฮิตนะครับ ขอหมวกป้องกันมาอันดิ นะ หมวกป้องกันอะยังไม่มีเลย มี เอ้ย มีแค่ มีแค่อันเดียว อะไรของเราเนี่ย ไปหมดแล้ว สมองสมองนะครับ หลังจากโดนอีเวนต์นี้เข้าไป โอ้โห โอ้โห มา หมวกป้องกันนะ ขออีกอันหนึ่ง เอ้ย รถถังเจาะเกราะ มา ลูก โอ้โห ครั้งสุดท้ายนะ หมวก โอ้โห แปดวันอันลา เดี๋ยวไปดูก่อนเราหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย เรามีอยู่ ห้าหมื่นสี่พันใช่ไหม นี่เราหายไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะห้าหมื่นสี่พันโอ้หมดไปเจ็ดพันเลยนะเจ็ดพันสองนะครับ ปิดอย่างแพงในอีเวนต์นี้เจ็ดพันสองนะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะโชคดีกับอีเวนต์นี้นะเอาไว้เจอกันใหม่ รีวิวหรืออีเวนต์ต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย